Meta News ครบสบทุกข่าว CHERE BELLE Intensive MASK เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี Thailand Health and Beauty Awards 2022 เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะสำหรับ THBA 2022 หรือ Thailand Health and Beauty Award 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้สุดยอดผู้บริหารมากความสามารถแห่ง CHERE BELLE Intensive MASK เข้ารับรางวัล Rising Star Business ในสาขา Rising Star Business of Hair and Body บอกเลยว่างานในครั้งนี้ต้องปรบมือให้กับ Thailand Health and Body Awards ในการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทย ให้ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลแต่คือสิ่งที่ยืนยันคุณภาพและความสำเร็จ ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจสุขภาพและความงามของประเทศไทย และในงานนี้มีนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้อีกมากมาย และ CEO คนเก่งของแบรนด์ CHERE BELLE Intensive MASK ยังได้พูดถึงการได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติในครั้งนี้อีกด้วย จะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะตวงพร พึ่งจิตนะคะ เป็น CEO ของแบรนด์ CHERE BELLE Intensive Mask นะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ออร์แกนิก 95%เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ทิ้งสารตกค้างค่ะ แล้วก็จุดเด่นของ Product ของเราค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันสารสกัดจากธรรมชาติ 3 ชนิดนะคะ ประกอบด้วยMoroccan ขอโทษค่ะ argan oil นะคะ แล้วก็จะมี macadamia oil ค่ะ แล้วก็สารสกัดเด่นเลยนะคะ ก็คือน้ำมันสกัดจากเมล็ดอมารันตัสค่ะ คือเมล็ดผักโขมแดงนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผมค่ะ ให้ทนสภาพต่อความร้อนนะคะ แล้วก็แถมยังมีโมเลกุลเล็กนะคะ ซึมซาบได้ดีด้วยค่ะ วันนี้มารับรางวัลนะคะ Rising Star Business of Hair and Body ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกแล้วก็ปีแรกที่ทางอายุน้อยร้อยล้านจัดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ มาได้ประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ ก็ทดลองใช้จริงนะคะ จากลูกค้าในซาลอนด้วยค่ะ แล้วก็ จากลูกค้าอื่นๆที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ไปใช้ด้วยอะค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกังวลเกี่ยวกับสารตกค้างบนหนังศีรษะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มีซิลิโคนแล้วก็พาราเบนนะคะ ที่จะทำให้ผมแห้งกรอบด้วยค่ะ แล้วก็สามารถซ่อมแซมเส้นผมนะคะ ที่ผ่านเคมีหนักๆมาได้นะคะ แล้วก็เส้นผมที่ผ่านความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ ยังคงวางแผนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะคะ ก็อยากทำเป็นระบบ solution มากขึ้นค่ะ ก็คือนอกจากจะมีเรื่องของทรีทเมนต์แล้วนะคะ ยังคงมีแผนที่จะผลิตแชมพูแล้วก็เซรั่มบำรุงผมในอนาคตด้วยค่ะ เพื่อให้ครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะ นี้นะคะช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะคะ มีที่ Facebook นะคะ Instagram ค่ะ แล้วก็มีที่ Line แอดด้วยนะคะ ก็ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะที่ @revolugenic นะคะ แล้วก็Facebook นะคะ @revolugenic Thailand ค่ะ แล้วก็ ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะเปิดรับตัวแทนด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนำไปจำหน่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว